โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ กลับมาอยู่กับเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะครับ ทุกวันอาทิตย์เนาะ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับตัวนี้เลยครับ เรียกได้ว่า เป็นตัวที่ยังไม่มีในช่องเลยนะสำหรับ broly นะครับ Legend Limited ที่มาพร้อมกับโกจิต้าบลูนะ <laughs> เพิ่งคิดได้นะว่าเรายังไม่ทำตัวนี้เลยนะ โอเค วันนี้ก็มาเล่นเขาหน่อยแล้วกันนะ หลังจากที่ เกือบจะครบรอบปีเลยนะ โอเค เกมแรกเจอเป็นทางด้านของ ทีมอะไรเนี่ยก็อตคีแล้วก็มี Android เป็น leader นะครับ มาแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ข่าวหลุดก็ปล่อยมาเรียบร้อยนะสำหรับครบรอบ สี่ ปี Dragonball Legends นะครับ แต่ว่าเพิ่งหมดตื่นเต้นไปนะ เพราะว่ายังมี Legend Limited อีก น่าจะให้คิดน่าจะประมาณ สอง ตัวครับที่ต้องมาด้วยนะ เออ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า อีก สอง ตัวนี้จะเป็นใครนะครับ อืม ชี้หมด กัดฟ้า ยัดเข้าไป อู้หูโคตรแรง พอติดเฟนน่าจะหลับนะฮะ บลัส หน่วงนิดนึงนะ ปึ๊บ โอเค สายไป โดย broly ก็จะมีความสามารถในการถ้าคู่ต่อสู้เนี่ย สลับตัวลงมาเราจะได้เลือดแล้วก็เกจหลบเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องจะเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ แล้วก็ Ultimate Skill ก็ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ตายก็จะบังคับคู่ต่อสู้เปลี่ยนตัวด้วยครับทำให้ Unique Ability เขาทำงานด้วย ก็เป็นตัวละครที่ ออกแบบมาได้ดีเหมือนกันนะ แต่ว่า ตอนนี้เก่าไปแล้ว ถ้าไม่เล่น Super Saiyan damage ไม่มีนะ แถมบางด้วยครับ ผมมี เจ็ด ดาวต้องใส่ Equipment เลือด สาม ชิ้นเลย เฮ้ย โอเค เอาดิไปกินซะ ฮีบ เจือกเข้าให้ จับหัวได้แถไปกับอากาศเหวี่ยงทิ้งไปครับ ฮึบ โอเค ว้า เรียบร้อย <laughs> ไม่ชนะ โดนสิบเจ็ดเตะทิ้งมาครับ บลาสซ้ำมาต่อเนื่อง สิบเจ็ด นี่แรงมากนะ นี่ขนาดเขา โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดดาวเขานิดเดียวนะ ผมมีเซนไคบัฟ โดนตีเป็นลูก อือหือ โคตรบั๊กอะ่ะ เดี๋ยวรอดูตอนครบรอบสามปีนะ เหล่าตัวบั๊กใหม่ๆจะเข้ามาเพียบนะฮะ <laughs> โอ้ มันลอกโกหังสามใบ โกหังหลับ
真の力を見せてみろ。
เบ่งพลังขึ้นมา บอกเลยตอนนี้ตัวละคร เลือดเหลือศูนย์แล้วเด้งกลับมาเนี่ยอยู่ยากมากเจอไอ้สองตัวนี้นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด ต้องใช้ตายเกิดเท่านั้นนะจะทำให้เกมดูแบบทรงๆได้อยู่ โอเค แท็บ ลบ ปล่อยบาดักตาครับ อยู่ที่อยู่ในร่างนี่อยู่ในร่างสิบเจ็ดนะที่แพ้สีน้ำเงินนะ มันตีโคตรแรงเลยดูการ์ดฟ้ามัน ตึ๊บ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  เยี่ยมยอด ถ้าไม่ติดที่แบบอวยไซย่าอวยก๊อตคีนี่ก็เปิดหาเหมือนกันนะฮะแม่งเก่งจริง ไล่กระแทกเข้าไป ได้อยู่ โอเค สตาร์ทไป ตายไหมนะน่าจะตายอยู่นะถ้าสลับ ซูเปอร์ไซย่าสองมาเล่นปึ๊บอีกสองใบโอเค กดเมย์น่าจะได้อีกใบหนึ่ง อ่ะบราสไป ปิดบัญชีด้วยการ์ดฟ้า ปึ๊บ อย่า ขึ้นเตา สถานฟ้า อ่าโอเค จี จี ครับ นี่ยังคงเท่ตลอดกาลนะเออแล้วก็ครบรอบสี่ปีเนี่ยมันต้องมี part สองด้วยอย่างสามปีเนี่ยตัวนี้มันมานะโคตรแข็งแกร่ง <laughs> ต้องรอดูอีกที โอเคมาโอ้โหรอบที่แล้วก็อตคิลีดเดอร์ Android รอบนี้ Android Leader ก็อตคิ <laughs> มาไขโอเคง เจอกับ บรรพบุรุษชาวไซย่า หลบ บลัส โอ้ไม่เข้าเลย พลังคิ สับเซลมาครับ ต่อยเข้าไป อีกทีหนึ่งโอ้โหพลังคิ นี่แหละ สตาร์ไปอ่าสลับสิบเจ็ดเกณฑ์หลบกลับมาเต็มครับ ยังไงเออทะลุกำแพงไปเลย โอ้โห เน้นๆน่ะ เรียบร้อยไหมอือหือเสียดาย ไม่เป็นไรเขาเกือบตายอยู่ ฮึบ ฮึบ ฮึบบลัส โอ้ โยกะโอ้โหสลับเซลล์ โอเคดังได้อยู่ครับอ้าวงี้ตายครับเรียบร้อย เกณฑ์หลบไม่มีเปลี่ยนตัวไม่ได้ อ่าทำอะไรนั่นเหรอทีบ นี่เหวี่ยงไป จับหัว ถูไปกับอากาศอือ มาดิ อุ้ยสไตล์มาสุดเลยฮะ เป็นการเจอกันระหว่างเทพเจ้าหลบกับเทพเจ้าหลบเหมือนกัน ใช้กันคนละแบบฮึบ อ๋อแย่ละ อืม สไตล์มาต่อเนื่องครับแต่ว่าเรายังมี สองชีวิตจากโกฮังสีม่วง ไม่น่าตึงเท่าไหร่ เฮ้ย ปึ๊บ โอเค เตะทิ้งไปก่อน ตามไปสไตล์ต่อเนื่อง ถ้าสลับ broly มาจะตายไหม ตายไป โอ้ โอ้โหไทซิงรัดไปเลย <laughs> แม่ แข็งแกร่งจริงๆ หมัดตุยท้องนี่ไง ยิง สามประสาน โอเคเหลือบูไคโอเคน จือใบด้า ไม่สิรอบนี้ยี่สิบเท่ากด main ability หลบ โอ้โหโดนหลบ perfect เอาแล้วครับ ต่อ combo ต่อ combo แบบไม่หยุดยั้ง อือ อือ แล้ว ยังได้ต่ออีก เฮ้ยสวยเลยแต่ว่าหลบได้ทีนึงครับเรียบร้อย เกณฑ์หลบหมดนะฝั่งนู้น
真の力を見せてみろ。
แต่ว่าเราถ้าเราเปลี่ยนตัวเราจะโดนล็อก สไตล์การ์ดนะ อาจจะต่อ combo ได้ ไม่เต็มหน่วย แล้วก็ เบ่งพลังยี่สิบเท่าอีกแล้ว เฮ้ยอึ๊บสไตล์ไปก่อน โอเค สลับบัดัก บลัสบลัสโอเคกลับมาไซด์ได้ แต่ว่าจริงเราน่าจะกด main นะโคตรเสียดายเลย มันจะได้ความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มอ่าจั่วได้การ์ดเขียวอีก โคตรแย่โคตรแย่เลย อืม ยิงเข้าไป ปึ๊บ ต่อยทิ้งไปก่อนครับ สลับโกฮังโอเคมีการ์ดเขียวอยู่ ปึ๊บ กระเด็นไปซะ อ่าเรียบร้อยละ อาร์ ที จี จี สลับ broly มา ยิงอัดเข้าไป โอเค จี จี ครับ มาม่วงล้วน
王子とやり合うことになるとは。
ราชน โอเค สลับ สไตล์ อืม อีกทีนึง อืม ยังไงโอเค ปึ๊บ เก้าร้อยหกสิบแปดอีกแล้ว ได้อยู่ เขี่ยทิ้งไปด้วยส้นเท้า เออโดน แรง สลับก่อนเลยกันมันมีเบจิต้าล็อกเปลี่ยนตัวนะ ตัวนี้ก็กลับมาเซนไคอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเรารอ มันแจกครบฟรีเราค่อยมารีวิว เราจะไม่ยอมเสียเพชรนะเก็บเพชรไว้ครบรอบสี่ปีนะฮะ โคตรตึง กด main ability ครับ แท็บ โอ้ยโอ้หลบไม่ทันแน่ๆเลย เรียบร้อย เฮ้ยนึกว่าตัด combo เบจิต้า มาแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยโอเค สไตล์ไป โอ้โหพลังคี พลังคีจากชั้นคนนี้ สลับ เอ้า ยิงอือขี้ลงมาไม่พอเหรอ สไตล์ โอเคยังได้อยู่ครับ <laughs> ตะกี้ขี้ไม่พอเฉย สลับ กดเมนโอ้โหไม่ได้ครับ การ์ดเขียว ไม่โดนว่ะ หลบคืนโอ้โหไม่ได้ครับคู่ต่อสู้แข็งแกร่งบราซามา โอ้โหการ์ดฟ้าโป๊ะปะโป๊ะบะโป๊ะบะ กระแทกมา ฟึบ สลับยิง หลบไลซิ่งรัด คำนวณไว้หมดแล้ว โอเค ตาย มุยโอเคตายครับ ฮึบ ฮึบ อ่าสวย หีบ ยิงอัดเข้าไป ตามมา แผลไปกับอากาศซะ เรียบร้อยเอ้าไม่ตายให้ตายเถอะ เฮ้ยอย่ารับเอ้ยอย่าหลบ นั่นไงว่าแล้วหลบไปเซอร์ไพรส์แน่บลาสบลาสอีกหนึ่งที อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ ตะโกนให้ลั่น อ่า โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย